สวัสดีครับผม ไปพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตลาดนัดเซ็นทริคนะครับ อ่าที่จันทบุรีนะครับผม ตรงข้ามวัดปากคลองกุ้งครับผม ถ้าใครมาไม่ถูกนะครับว่าปากคลองกุ้งครับผมตรงข้ามกันเลยครับ จะมีตลาดนัดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำไอ้ หมูยอกับไอ้ เอ้ยลูก
เกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลา
อ๋อเกี๊ยวปลา
ปลา
เกี๊ยวปลากับลูกชิ้นปลานะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่หมูยอนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะพาไปชมครับผม Let's go นี่เลยครับผม โอ้ยดูลูกค้าครับผม หน้าร้านนี่คือจะเต็มตลอดเลยครับ จะน่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปชมใกล้ๆเลยครับผม นี่ครับผมโอ้ยนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้คือเกี๊ยวปลานะครับ เกี๊ยวปลาใหม่ๆครับนี่ครับดูลูกค้าเต็มหน้าร้านตลอดเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือลูกชิ้นปลาครับผม นี่ครับ ร้อนๆอย่างนี้แล้วท่านผู้ชม น่าทานมากเลยครับผม น่ารับประทานสุดเลยครับ อ่าลูกชิ้นปลานะครับนี่ครับลูกชิ้นปลา ยาเกี๊ยวปลาครับผมนี่ครับ ยำแบบผักมันน่ากินมากเลยครับผม น่ากินสุดๆเลยครับผม ครับมีจะมีขายเป็นนี้เลยครับผม โอ้โหนี่เลยครับเกี๊ยวปลาครับ เพื่อเอาไปนึ่งที่บ้านได้ครับผม นี่ครับ เป็นอย่างนี้เลยครับผม เป็นแพ็คเลยครับ นี่ครับ ขายดีสุดเลยครับขายดีตลอดเลยครับผม นี่ครับยาเกี๊ยวปลาครับผม นี่ครับยากันแบบใหม่ๆเลยครับ ร้อนเลยครับ ใส่เป็นยาไปครับผม
ไม่แตก
ใส่ถุงหรือถ้วยคะ
ใส่ถ้วย
ยากันแบบใหม่ๆครับใส่ถ้วยครับผม นี่ครับท่านผู้ชม
ว่าแล้วเอง
ครับโอ้ยน่าทานจริงครับ
แล้วมันกินกับน้ำจิ้มอะไรอ่ะ น่าจะเป็นแบบซอส มีผงมีอะไร
ลูกค้า นี่ผักคือจะน่ากินมากเลยครับผม ที่ก็ เด็ดเลยครับ
อ๋อซอสจะซื้อให้
ขายดีตลอดเลยครับผม
นะคะ
อยู่ตรงข้างร้านผมเลยครับนี่ครับร้านซูชิครับผมอยู่ใกล้นี่เลยครับผม ขายดีจริงครับ
นะคะ อะไรดีจ๊ะ ยำเลยหรือแยกคะ เอาเป็นห้าสิบหกสิบคะ
เอาเป็นห้าสิบค่ะ
ค่ะห้าสิบบาทใส่ถุงใส่ถ้วยจ้า
นี่ครับร้อนๆใหม่ๆเลย จริงครับ กลับบ้านครับผม อันนี้ขายแพ็คเท่าไหร่เฮีย
ร้อยสี่สิบ
อ๋อร้อยสี่สิบเลยครับนี่ครับ
แถมน้ำแถมน้ำยำให้สองถุง้
โอ แถมน้ำยางให้อีกสองถุงครับกลับไปนี่ที่บ้านก็มีครับผม นี่ครับ
ตักน้ำร้อนๆ
อืม เฮียก็ขายอยู่ตรงนี้ประมาณ สามวันเลยนะ
ครับผม
เสาร์อาทิตย์เนาะโอ้
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับผม ขายประมาณนึงนี่ขายประมาณกี่แพ็คเลยครับเฮีย
ประมาณสี่สี่สี่สิบถึงห้าสิบแพ็ค
กิโล โอ้สี่สิบถึงห้าสิบแพ็คครับท่านผู้ชมขายดีจริงครับ
อ่า
โอ้ แล้ววาธรรมดาขายอยู่ตรงไหนฮะเฮีย
อันดาขายอยู่แถวตลาดนายอาม
อ๋อ ถ้าอยากกินก็ไปทานแถวนายอานนะครับท่านผู้ชมอยู่นี่ประมาณแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันครับ นี่ครับผมจะอยู่ใกล้ผมอย่างนี้เลยครับผม นี่ครับผม แล้วซื้ออันนี้แพ็คหนึ่งครับผมท่านผู้ชมเราซื้อนะจี้ให้สองถุง สองถุงใหญ่ครับผมนี่ครับท่านผู้ชม ร้านนี้ ร้านใน
ในเขียม
ในเขียมนะ
ในเขียมในเขียม
ในเขียม
ในเขียมสับยาก
อ๋อในเขียมสามย่าครับผมนี่ครับอร่อยสุดแล้วครับของเขาครับผม เนื้อปลาบดครับผม เดี๋ยวไปดูลวกกันใหม่ๆเลยครับด้านหลานเลยครับ เขาลวกกันยังไงครับเดี๋ยวไปดูด้านหลานเลยครับโอ้ยนี่ครับลวกกันอย่างนี้เลยครับผม
ลวกสดๆลวกสดๆ
ท่านผู้ชม ลวกสดๆเลยครับดูครับ นี่ครับผมท่านผู้ชม อันนี้เป็นเนื้อปลาครับผมท่านผู้ชม โอ้ยลวกกันแบบอย่างนี้เลยครับผม นี่ครับ ลวกอย่างนี้เลยครับลวกสดๆเลยครับ อันนี้คือเกี๊ยวปลานะครับท่านผู้ชมนี่ครับผม เออเกี๊ยวเนี่ยเอามาขายประมาณกี่ปีแล้วครับเฮีย
ประมาณสิบปีครับ
อ๋อสิบปีแล้วครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ ขายมาสิบปีแล้วครับท่านผู้ชม ปกติจะเห็นขายหมูยอด้วยเฮียหมูยอไม่ได้ขายเลยใช่ไหมช่วงนี้
ตอนนี้หมูยอยังยังไม่ได้สั่งหมูยอหมด
อ๋อ หมูยอหมกครับท่านผู้ชม นี่หมูยอแล้วก็เกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลาครับผม อร่อยจริงๆครับร้านเฮียนี่ ท่านผู้ชมใครผ่าไปผ่ามาแถวจันทบุรีนะครับ พลาดไม่ได้เลยครับผม นี่ฮะเกี๊ยวปลา อ่าใครอยากกินไปแพ็คนะครับสั่งเฮียได้ไหมครับผม
ครับผม
ตามแบบที่เบอร์ไว้ให้ลูกค้า
สั่งสั่งได้ครับ
เนี่ยถ้าสั่งเฮียเฮียที่เบอร์โทรไว้หน่อยครับผม
เบอร์โทรเบอร์โทรไม่ได้ติดไว้
เฮีย เฮียเฮียพูดเลยก็ได้
อ่า ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
เจ็ดหนึ่งสองเก้า
เจ็ดหนึ่งสองเก้านะครับผมท่านผู้ชม
ครับผม
ถ้าใครสนใจนะครับ เฮียเขาจะจะส่งไปแพ็คเลยครับผม นี่ครับไปแพ็คอย่างนี้ครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ จะส่งไปแพ็คอย่างนี้เลยครับผมนี่ครับ ใครสนใจนะอร่อยจริงๆครับ เกี๊ยวปลาของเฮียเขานี่ครับเจ๊เขารสเด็ดเลยครับผม ยาก็แบบใหม่ๆเลยครับ นี่ครับลูกค้าเต็มหน้าร้านตลอดเลยครับ ยางแทบไม่ทันแล้วครับท่านผู้ชม ขายดีสุดเลยครับ นี่ครับผม ยากันแบบนี้เลยครับผม
หากินอยู่ไงที่เรียนเป็นโซโล
นี่เฮียเขาขายมาสิบกว่าปีแล้วก็ไม่เป็นสิบปีแล้วครับผมท่านผู้ชม ยากันแบบนี้เลยครับ สดใหม่ๆร้อนๆเลย นี่ครับผม เดี๋ยวปลาลูกชี้ปลาครับผม นี่ครับน่ากินสุดเลยครับเกี๊ยวปลาครับ
อันที่ไม่ได้เขียนหกสิบนะ ได้จ้าค่ะ
นี่ครับหน้าร้านก็หาพับแทบจะไม่ไหวแล้วครับผม ผม นี่คือใส่ถุงกลับบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่แยกนะ
อ๋อนี่แย่น้ำน้ำด้วยครับผม
เอาไปเจ็ดสิบก็ได้ ได้
นี่ครับผมมาแล้วครับนี่ครับโอ้ยเกี๊ยวครับผม มันล้อมใหม่ๆเลย นี่ครับผม ต้มแล้วก็เอามา ล้างแล้วก็ พักไว้แล้วก็มานึ่งใหม่ครับผมท่านผู้ชมนี่เลยครับ โอ้ยนี่เลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ลูกชิ้นก็มีนะครับผม ก็ขายดีสุดๆเลยครับผม
จ้า
ยาลูกชิ้นปลานะครับผม ยาเกี๊ยวปลานะครับ ขายชุดละเท่าไหร่เลยครับ
ชุดละห้าสิบหกสิบจ้า
อ๋อชุดละห้าสิบหกสิบนะครับ
เท่าไหร่ดีจ้า
เอาแยกน้ำยำหกสิบค่ะ
ได้จ้า
ยำใหม่ๆเลยครับ ขายชุดละห้าสิบหกสิบนะครับท่านผู้ชม มาเนื้อปลาล้วนๆเลยครับดูครับ อุ้ยน่ากินจริงครับ นี่คือใส่ถุงกลับบ้านนะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับลูกค้าคือจะมาเรื่อยๆเลยครับผม
ห้าสิบหกสิบจ้า ยำเลยไหมคะ
อย่างกันแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบ นึ่งไว้ครับผม นี่ครับ นึ่งกันอย่างนี้เลยครับผมท่านผู้ชม นึ่งกันหลานร้านเลยครับนี่ครับผม ครับพอเนื้อเอ่อต้มเสร็จแล้วเอามาล้างน้ำแล้วก็มาพะไว้อย่างนี้ฮะ แล้วพอเย็นปุ๊บก็ นี่ครับผมท่านผู้ชม เรามานึ่งกันอย่างนี้เลยครับผม ครับ ขายก็แทบไม่ทันเลยครับ อร่อยจริงๆ
ขายจนหม้อหักอะแม่ค้า
นี่ครับลูกค้าจะมาเรื่อยๆเลยครับผม
อ่าอะไรดีจ้า
เอาเดี๋ยว ค่ะอย่ามาเอานะคะ
ยำเลยไหมคะ
อย่ามาเอานะคะ
จ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขายดีสุดๆเลยครับผมร้านนี้ครับผม ยาลูกชิ้นปลาแล้วก็เกี๊ยวปลาครับผม อร่อยสุดๆเลยครับผม ถ้าใคร ผ่าไปผ่ามาแถวจันทบุรีนะครับ โอ้ยพลาดไม่ได้เลยครับผมร้านนี้ครับอร่อยจริงครับผม อร่อยจริงครับ แล้วท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ครับ